เนี่ยการทอดปลาไม่ให้มันติดกระทะนะครับปลาส้มมันติดกระทะเราใส่ไข่แบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่ติดกระทะครับ
เดี๋ยวมันไปติ๊กตอกก่อน
ไอ้นี่ก็กินทุกอย่างเลยมึงนี่
นี่ไว้ติ๊กตอกสิบบาท
มาทำไมให้อายบ้าน
ไปดูหมูบุมทอดครับนี่หมูบุมทอดแล้วครับนี่ครับ
ไม่
นี่นะครับนี่ไม่ติดกระทะเลยนะครับ
เรามึงให้อะไรกู
มันจะไม่ติดกระทะนะครับมาเทเนาะ เทเนาะ ปากเลย
ไอเจมเป็นเพียงแค่คนถือกล้องนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีโซเชียลแคร์
มีเลยพี่ถูกแล้ว
สวัสดีชาวโลกครับ
ดูดูเขาตำส้มตำดูเขาตำข้าวดูทำไมหมูชาติเรา
หมูจ้าหน้าตาดี
ตอนนี้มูชาติฮอตในเฟซตอนนี้ พันไลค์ อะไรนะไอ้ฟัดไอ้ฟัดวะโอ้พี่ชาติพันไลค์
จริงเหรอ
พันกว่าพี่พันสอง
จริงเหรอ
สองร้อย
ทำอะไร
ฮะ เอา
นี่หมูโจทำอะไรครับ
ก็โพส
จริงเหรอ
นี่ครับคน
แล้วเพื่อนมีกี่คน
การยืนตำส้มต
บูเสียงไม่เคยรู้เครื่องหัว
สองพันยังไม่นับที่
เฮ้ยจิ้มน้ำเนี้ย
ดูดูหมูบุมทอดดูถือกล้องไปเลยนะ
เอออย่าไปฉายที่เดียวเลย
ำครับดูหมูจ้ากินนะครับ หมูจ้าปันเลยครับ
ฮะ
หมูจ้าปันเลย
ฮะ
ได้ปลาเลย
อะไรนี่พี่
เอาเลยได้ละได้ไหมพี่ดัง
นี่ครับต้มยำไก่
ได้ไหม
ต้มยำไก่ อันนี้ ปลาส้มทอดโบะไข่ ทอดไม่ให้ติดกระทะ ปลาส้มเวลาทอดไม่ให้ติดกระทะต้องเอาไข่ตีไข่ให้แตกแล้วก็มาคลุกกับปลาส้มนะครับ เวลาเราทอดปุ๊บมันจะไม่ติดกระทะ อันนี้คือสูตรรสเด็ดอันนี้ส้มตำครับส้มตำ อันนี้ส้มตำอันนี้อะไรนี่แกงเปิด
แกงหน่อไม้ใส่น้ำปูน้ำปู
อันนี้ใส่ขี้ปู
ที่ปู หมูจ้าแยกเพี้ยนหมดเลย
อันนี้น้ำปลาหมดแล้วครับถ้าว่ายังไงก็บริจาคมาให้ท่านบ้างก็ได้ครับ
หมูจ้าเล่นเอาเม็ดยิงกันเลย
ใช้คำว่าบริจาคนะฮะสงสารสมเพชตัวเอง
ตะเข้าตะเข้า
เอายังพูดไม่เสร็จเลย
ตะเข้า
โอ้ต่อต่อ
มีอะไร
เย็นไป
ทหารต่างจังหวัดน่าสงสารมาก
กูมีเขาปะนี่
นอนกลางดินกินกลางทรายนอนใต้ต้นยาง ฝนตกหลังคารั่ว
การร่วนเป็นเรื่องจริงแต่ว่า
หลังคารั่วจริงๆครับ นอนบางทีต้องนอนตะแคงนอนง่ายไม่ได้ตกใส่หน้า
เข้าไปยัง
เรียนก็พูดบ้างนะสัมภาษณ์บ้างนะ
ครับนี่หมูโจรกำลังทำอะไรครับ
ซักผ้าครับ
ซักผ้านะครับ
พี่
หมูลงใจบีทแน่นอนเลย
มามา เอาเอาเอา มามาเอาเอาเอา
นี่ครับจ่าวุฒิคนรอครับ
ไปกินข้าวเจ้า
จ่าวุฒิรอไหมจ่า
ตั้ง
ร้อนเหรอ
ตั้งไปไหนอ่ะ
ว่าไง เรื่องไง
มามามา
ไม่บอก เทียมไปนั่งกับจ่าวุฒิดู
ว้าว
ไอ้ เว้ย มึงมาสิ
นั่งก่อนนะ
ทำไมต้องให้นั่งฝั่งนู้นล่ะ
เห็นนะสิ
เอามึงนั่งนี่ก็ได้อ่ะนั่งนั่งได้ไหม
ได้ได้
เออนั่ง
อันนี้ ถ้าว่าภาคใต้เขาเรียกว่าตอ
ใครกินข้าวเจ้าบ้างอ๋อเว้ย
ถ้าว่าภาคกลางเขาเรียกว่าสตอ
กินกินกิน
ก็เหมือนกันนี่โม
โอ้
โอ้ย โอ้
โอ้
ไม่ว่าจะลุกขยับไปทางนู้น
แล้วก็ลุกกระโดดแล้วกลับเลยจ้ะ
กูว่าจะลุกขยับให้มึงนั่งนี่นะ เออ
หมูเห็นไหม
เดี๋ยว
ผมว่าแล้วเห็นไหม
โมเลยอ่ะ
มาให้เบา
มามา
กินทอดส้มปลาส้มก่อน
มาเลยว่ะ
มันเป็นปลา
เร็วมามามา
สวายครับ
เอาเร็วเข้า
มาผมซื้อให้
ตามมา
ไม่ต้อง ไม่กินอ่ะ
เร็วเร็ว
อันนี้จาวุธครับ อันนี้น้องเทนอันนี้หมูตั้ง อันนี้หมูโจ อันนี้
น้องแว
น้องแว่ นี่ครับหมูภูมิ
แรงไม่กินข้าวจ่ายแล้วนะ
หมูภูมิหล่อที่สุดใน ท่านมาลาดตระเวน
ว้าว
อ๋อ
นี่กินนี่
นั่งเหรียญสิบบาทไหมหมูย่างสิบบาทดิ
กินนี่
ฮะ
กินข้าวเหนียว
ถ้าเกิดว่านี่ครับปบยานพาหนะเสร็จแล้วก็มานั่งกินข้าวกัน
ตักออกดิ
เอาพี่ถือมันที่ผมจะกินมั้ง
นั่น <laughs> ว่า เอาหน้าที่มึง
เอา
ภาคด้วย
เอา นี่หมูตั้งกำลังกินข้าวเหนียวเปล่าครับ
อุ้ยนี่ถ้าโพสนี่ไลฟ์แบบนี้นี่
น่าเอ็นดูจริงเลยครับหมูตั้ง
ถ้าว่าไลฟ์สดนี่ได้เยอะเลย
ไม่มีใครกินกลับเลยครับกินแต่ข้าวเหนียว
แซ่บครับแซ่บ
เอา
นู่เอ็กกระบาวครับ
เอาช้อนมาด้วยเปล่าช้อนอีกใส่ใส่หน่อไม้หน่อยคัน
มาแม่มา ปลาเหมือนจะไม่สุกเลยนะครับ
เดี๋ยวเข้ามาดิ
พี่เคยกินได้ไหม
ยืนก็ได้เว้ย
ปลาส้มก็ไข่ไข่ปลาส้มทำส้มเนี่ย
ยืนก็ได้
เคยกินไหมอร่อยมากเลย
เดินดูกล้องมาเลยถือกล้องมา
อืม
ถือกล้องกระพากบ้างเลย
อืม
ครับ
มันมันสีเดือง
อย่าเดียงเด้อ
เอาไป
นั่งนั่งไปนะ
นี่ครับจ่าวุฒิคนรอนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รอแล้ว
ทำไมลง
ไม่รู้ เอาตั้งหน้าที่นี่แหละกันทะลุมัน
ปาดเป็ดกระพ่วงกัน
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเทนเทนอันนี้
นี่ก็เรียกว่า ข้าวเหนียวถ้าภาษาใต้ก็เรียก
บะเมนอันนี้ เออนี่ยัง
อะ ที่ใส่ข้าวครับ
กระติบ
กระติบ ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า
หวด แม่นบอกแม่นหวดบอก
ไม่ไม่ผิดนั่นหวด
หวดอันนู้นใช่ไหม
ดูจ่าวุฒิกินนะครับ
อันนี้ภาษาภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรดู
ฝรั่ง
แมน
ฝรั่งก็หมักซีดา
บอแมนอันนี้
ไม่ไผ่
ไม่ไพ่สอน
ไม่ไผ่สาร มึงมาจ่อใกล้จังเห็นสิวกูหมดฮะ
สิวอะไรจ่า จ่ามีความเครียดในเลยขึ้นสิว
เครียดเลยลูกน้องไม่กลับมาไป
มันก็นั่งถือกล้องอยู่นี่
คิดถึงเลยดิ
ไม่เองติดนี่จ้า
จ่าคิดถึงผมไหม
เองติดนี่จ้า
หน่อยแก้วเลยแก้ว
องจ่าถือแก
จ่าวุฒิถามทุกวันเลย
ไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ถึงยังเนี่ยว่า มายังเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
โอ้ยโอเคเห็นไหมหมูชาติแกใจดีเห็นไหมตักให้กินเห็นไหม
เป็นทหาร
เขาถามว่าพี่พี่เป็นอะไรอ่ะว่าพี่ก็เป็น
เป็นตำรวจเหรอ
ว่าพี่เป็นทหารมา
อาญาการ
มึงเป็นอัยการเหรอ
ไม่ใช่
มึงเป็นฮือ
มึง
โอเคครับโอเค วันนี้สมาชิกเพียบ
เปรียบไม่ใช่เปรียบ
ดูเดี๋ยวไอ้ไอ้ลองจ้องหนังมาข้าวหนึ่งเบิ้งหนังแว่ คนคนอย่างหัวหัวตลอดเวลาเด้
ไม่ใช่หรอกโดนไปสองปืน
ไม่ เพื่อนไปตีแต่ก็มันไปตีกอล์ฟได้อ่ะ สุดยอดมึงแน่นอน
ไม่ใช่หรอกที่บนรอบบนรอบบอลโดนไปสองปืน
ไม่อยู่ที่สามอยู่ที่ฐานเรามีสนามกอล์ฟด้วยนะครับ
ไหน
สนามกอล์ฟ
อยู่ไหน
อ้าว ถามไปเวียดูเด้อ
ทำก๊อฟอยู่ไหน
ไปตีกอล์ฟทุกวันพี่
ฮะ
ยิงมันไปตีกอล์ฟทุกวัน ไม่ตอนนี้ไอ้อะไรนะหัวหน้าใหญ่ลาพักใช่ไหม
มึงบอกให้ไกลห้องกูหน่อยแต่โดนโดนเกลียดอะไรอ่ะ บอกให้ไกลห้องกู
อย่ามาใกล้ห้องจ่านะเว้ย
อืม
ปลาส้ม
ไอ้ตีกอล์ฟเขาจะฮาๆกัน
ปลาส้ม
เอา มึงเล่นอะไรมึงปรึกษากูด้วยอ่ะอ๋อ
มันจะกินก็ไม่ได้กินสักทีนะ
พออะไรกินปุ๊บ
ห้องหมูไม่ได้หรอกห้องหมูมีเจ้าที่
ดิ
อืม งั้นหมูตัวยืนเห็นเห็นไงยืนเยี่ยวอยู่เนี่ย
จริง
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 เห็นแล้วเมื่อคืน
บ้าไหม
โอ้ยลีมือเนี่ย
โม่
ยืนนะของ
โม่เลยพวกนี้
ทำไมมันไม่กล้าล่ะ ตานี้
ไม่พี่จริง
อะไร
วันนั้น ไอ้น้องอะไรนะ
โอ้ย
ไอ้โป้ยไปทางนู้น ไอ้แวร์อยู่ตรงนี้
แล้วผมเลยเยี่ยวอยู่
ไม่ใครยืนตรงหน้าห้องไอ้เลาะนั่น
ผมอยู่
ยังไม่มา
ใคร
แล้วใครยืนหน้าห้องไอ้เลาะแล้วหันหลัง หมูออกมาพอดี
หมูโจ้ไอ้นั่งเยี่ยวอยู่
นี่หมูถามเอาโป้ยมาจากทางไหน มาจากทางบ้านหน้าบ้านไปตั้ง หมูตั้งไปแล้ว อาจมีพลังงานบางอย่างเก้าเป็น
เฮ้ยอย่าไปดิ แม่เอ้ยนั่งเบียดอยู่
มันคือปลาเลย
กินได้
มันคือปลาเลยปลาส้มปลาสวาย
เออที่นอนใครวันนี้ไอ้บ้าที่นอนมึงอ่ะ
อืม
เย็ดนอกพัดลมสองตัวเลยใบยังอ่ะ
สองกันไหนสามหนึ่ง
สองหน่อยอ่ะสี่สาม อยู่ห้องเพื่อนสองตัว
แล้วพอยืมมันมันเอาคืนอีก ยืมก็ไม่ได้โอ้โหตั้งสามตัวยืมไม่ได้ กินนี่มั้งดิเฮ้ยกินไก่มั้งดิ
ยืนแล้ว
ผมว่าจะให้จ่าติดแอร์อยู่แต่จ่าให้ผมดูก่อนผมเลยล้มเลิกภารกิจนี้
อ๋อที่เอ ที่ได้ไงวะ
ติดได้เลยไฟฟ้าแล้ว
ดูก่อนผมก็เลยล้มเลิกล้มเลิกภารกิจนี้
ไฟฟ้าฟรีไป
ดูมันเยอะ
อืมไอเกียรติที่หมายกินข้าว
หน้าตาก็ดีนะ
กินนั่งอยู่
นี่หน้าตาดีนะอย่างนี้
ร้านหมูไม่ใช่ดินเหนียว
ไม่เทนใครๆก็รู้จักนะ
ไม่รู้วื้อไปไหนก็ติดแต่ตังเขา
เออ
ใช่แล้วหมูเนี่ย
ขนาดไลฟ์สดนะอู้พี่เทนอยู่ด้วย
อืม
ขนาดไลฟ์สด
คนหน้าตาดีอย่างนั้น
เทนร้อยศพอะ
ไม่ใช่จ้า ไปบอกจบก็ยังไปปรับจับเลยแล้วจ้า
คลิปนี้คือโอนหัวเนี่ย
เหนียวติดมือเลยวะ
เออ
มือหลุบผมเลยวะ
ที่ยังคนมานอนอยู่เนาะ
เออแต่บนอนดีๆเนี่ย นอนกับเดือดเดือดอยู่
เทนทำไมเหงื่อแตกอ่ะ
โอ้อากาศเย็นครับ
ไม่เจอนานครับ ฟังเสียงนะครับเสียงมันเพราะมาก อันนี้มันจริงๆเสียงมันไม่แรงขนาดนี้นะครับนี่ใส่เอฟเฟกต์เฉย
นี่นี่ถือว่าเป็นจ่าครับ
แล้วถ้าหมูตบ
โอ้ดูดูแดงเลยครับดูรอยนิ้วมือครับขึ้นเลยครับโอ้โหขึ้นทันทีเลยครับ
โอ้จ่าจ่าจำกับผมได้ลุงนะ
ดูมือมันนะ
ดูมือมันเลย
เอ้า
เออมึงกินคนเดียวแต่เดี๋ยวกูไม่กินแม่งแล้วกูอิ่มแล้ว โอ้โห
อ่านอยู่อ่ะ
จริงว่าก่อนนะผมป้อนให้นะ
เอาเถอะเอาที่มึงสบายใจเถอะ
จะไม่หมูบุ้ม
ก่อนป้อนนะ
ใช่เต้นจริงไอ้จ่าด้วยเดี๋ยวมา
เอาที่มึงสบายใจเถอะเทน
ฉีกไก่ยังยังฉีกเลยอ่ะ
อันนี้
มีคนกินไก่เลย
คลิปนี้มีผมด้วยนะดูได้เกือบหมื่นไลค์
บวกของหมูชาติมาปันเลย
ใช่เฉพาะของผมเพียงเดียวพันกว่าไลค์
แม่แกเข้าดูคนเดียวนี่
เข้าดูวันละ ยี่สิบครั้ง
อืม
ใช่ไหม แล้วถ้าสิบคนน่ะ
คือคนนี้
อืม
ไม่กล้าทำไมมันไม่กล้า
ตัวนี้ถึงเมื่อนะลูกผมนะ นั่นจังลวกมัน จับมัน
เหมือนไอเทนไม่ได้นะมีมันทุกคลิปแต่มันไม่เคยดูสักคลิป
เออไม่ดูไงจ้ะ
อืม
ไม่ ผมดูประจำ
ต้องไปตอบคอมเมนต์ให้ตลอด
ไม่ไม่ไม่ ถ้าเกิดว่าเรารู้ไหมว่าเขาดูไม่ดูนะ
ไม่รู้หรอก
แล้วพี่รู้ได้ว่าไอเทไม่ดู
อ่าเลย
เพราะมันไม่รู้ไงว่าเขาคอมเมนต์ด่ามันยังไง
อ่าผมดูหมดเลย
มันยังไม่ อืม
ว่าพี่เต้นกลับมาแล้วเดี๋ยวว่าอ่าอย่ามาทีนี้
อืม อืม
เกมนี้ติดทุกช็อตเลยนะ
ติดจุดจดเลยจ่าวุฒิเลย ปลาผมไป
มาพี่ ไอ้
พระเอกพระเอก
ไอ้อะไรนะที่นั่งกินข้าวพี่วุฒิอ่ะ ไอ้ ชื่ออะไรไอ้ลัง
หลังเลย
ไอ้ลังมันก็ตั้งใจกินใช่ไหม
ไม่คุยเลยเนาะ
ทั้งหน้าทั้งตากินไม่คุยอะไรพี่วุฒิเลยเข้าไปดู
เออมันไปไหนไว้หลังอะ บ้าว
<laughs> ตัวดำ
ไอ้หลังไปไหน
ลูกพี่ก็อยู่
ทำ ทำ
ไอ้ดังเหรอ
เออ
สนใจงาน
ลังโอเคสตรา
มันอยู่พุ่งไป มันมีตัวไหมไปเล่นในโอ้สบายว่าดิ
อะไรอะมวยเหรอ
ฮะ
มวยเหรอ
ก๊อบก๊อบ
ไม่
<laughs> นี่ครับปลาร้านะปลาร้า
อุ้ยนี่น้ำเย็น
อือหือกินอะไรดิ
คนใต้กินปลาร้า
อือหือ
คนใต้กินปลาร้า
ถ้าผมอยู่ในคลิปนี่มีแต่ผู้ใหญ่ดูพี่
แดกปลาร้าเป็นตัวตัว
อืม
ไปใส่เหี้ย
อือหือ
ผู้ใหญ่ชั้นสูงด้วย
จะคายเดี๋ยวกินเข้าไปแล้วกินให้หมดเลย
เออ
หมูตั้งเลย
ไม่รู้
อื้อหือดูพริก
เจ็ดก้างไป
หยุด อย่าตัดผมหน้าออกอย่าตัดออก
จากไก่ทอดปลาส้มอ่ะ
ฮะ
กลัวจูหมดละ
ไม่ปลาเลยหมูต้องให้ผมทอดให้ ที่ผมไม่ว่างอยู่เมื่อกี้
มันเนี่ย กับเบิ้งเนื้อหัวมันเถื่อนกันหน่อย วันนี้มันยัน
จะกินไหมอ่ะ
หูจะตัดผมหน้าออกจะตัดข้างหน้าออก
เอาครับ
หัวมันล้านอยู่แล้ว
นี่จงแม่งไหนอยู่กับปูขึ้นเลย เงาจะเบียดเลย
แล้วผมว่าอย่าตัดออกอย่าตัดออก
อ๋อมันไม่สุกมันไม่สุกทีเลยจะเบาหน่อย
แต่ว่า
อืม
ตัดออกดีกว่ามันมันดีกว่าอย่างว่ามันสวยกว่า
รอหมด
เออ
โอ้ไม่
ไม่
กินเถอะ
จะหมดแล้ว
ขนาดดิบไอ้ชาติมันก็ยังกินอยู่
ปลา ปลาส้มเขากินดิบ เขาไม่กินสุกเลย
มันไม่ใช่เลยเตียนมันแหว่งไปแล้วแหละกูก็เลยตัดออก
โอ้
ดิบๆเขาก็ยังกินกันอยู่
ผมว่าแล้วนี่ ว่าทำไมได้ตัดออกนะ
แกอร่อยไหม อร่อยไหม แซ่บปะ
เสียบีดี
มึงลุกไปหรือมึงยังมาอ่ะ
โอ้ยถ้าตั้งเอาตัวดีเด้งมาเดือนละห้าร้อยตั้งเอาตัวดีนู่นมาเดือนละสามร้อยนี่จริง
อืม
อะไรอ่ะ
พัดลม
ไม่ถ้าว่าซื้อพัดลมต้องซื้อแบบที่มียี่ห้อนะ มันจะทนนิดนึง
ซื้อไม่ได้หาตาดิเดี๋ยวเปิดฟิวไม่รู้ไปตกไหน
ที่โฆษณาไม่รู้ ไม่ได้ซื้อนะ
ในทีวีมึง
อืม
ไม่มีทีวีดู
ดูได้ตัวครับ อย่างนี้ก็จะทำไมได้หมด
มันโง่ เอาละ
เอาเลยเทียนปลาร้านะ
แล้วแล้ว
น้ำอะไร
รู้ไหมทำไมน้ำไม่ไหลพี่
ไม่เปิด
ไม่ก็น้ำไม่ไหลไป
อ๋อ
หมูโจพูดดีมีเหตุผล
ถูกถูกถูก
อืมแข็ง
ถ้าน้ำอะไรอ่ะ
เอาน้ำไหลเอา
แสดงว่า
เดี๋ยวเราจบคลิปกันนะ
ครับ น่าขนนะ
มึงไม่ต้องมาหันทางกู
ครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า
ขอเสียงให้เบรกหน่อย
ผมลูกพระเจ้าตากไปอาร์มี่ครับ
แปะ
บ๊ายบายจุ๊บป๊อก
แปะ
เออจะป๊อกแล้วทำไมต้องหันไปทางหมู่บูมด้วยปะ
นั่นเห็นไหม
<laughs>
กูบอกแล้วว่าอย่าหัน
เออ
เราจะกินเพื่ออยู่
เออ
กินเพื่อ
บอกเลยงาน
ให้มีแรงต่อสู้ในวันต่อไป
หึงหึงอย่างแรงไง
อืม
ถึงช่วงนี้เก่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจูจีกันจูจีกันครับเฮ้
<laughs>
ย